มาเจอตู้นี้ดูสิ 24 ชั่วโมงนะเขาขายนะ Medibox นะคะ ดูซิมันมีอะไรบ้าง ไม่อยากจะเล่าไม่อยากอธิบายเลยให้ภาพมันฟ้องเองใครจะทราบไหมว่าเป็นอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นาพามาหาหมอจ้า ตรงนี้เป็น Farmacia Comunale นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่คลินิกของหมอคือแพทย์ประจำตัวของนาเองค่ะ นากำลังจะ พาเข้าไปหาหมอเนาะ นี่ค่ะ ด้านในนั้นนะคะ มาไปกันเลยจ้า นี่ค่ะ ประตูนี้นะคะจะเป็น เราจะเข้าไปเนาะเดี๋ยวนาขอตัวเข้าไปหาหมอก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันข้างในค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในในคลินิกแล้วนะคะ เข้ามาแรกๆตรงนี้จะเป็นแอลกอฮอล์เนาะ ที่กดแอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ แล้วก็จะมานั่งรอแพทย์ที่ขาวๆที่เขาไอ้นี่ไว้นะคือเขาห้ามนั่งนะคะ ด้านข้างน้านี่เหมือนกัน เขาห้ามนั่งค่ะ อันนี้รอค่ะ รอแพทย์จะเรียกตรวจเนาะ อันนี้นามาเอาใบส่งตัวเพื่อที่จะไปตรวจแบบเทสค่ะ นี่บรรยากาศคลินิกนะคะ มีแพทย์สองท่านอยู่ข้างในนั้นนะคะ แพทย์ผู้หญิงกับแพทย์ผู้ชายนะคะ
มาเจอตู้นี้ดูสิ 24 ชั่วโมงนะเขาขายนะ Medibox นะคะ ดูซิมันมีอะไรบ้าง ไม่อยากจะเล่าไม่อยากอธิบายเลยให้ภาพมันฟ้องเองใครจะทราบไหมว่าเป็นอะไรบ้างนะคะ ด้านล่างก็จะ มีอุปกรณ์ทางการแพทย์บ้างเล็กๆน้อยๆไม่เยอะเข้าด้านบน แต่ด้านบนเป็นอุปกรณ์เป็นถุงยางอนามัยเป็นอุปกรณ์มี sex toy ขายด้วยนะคะโล่งโจ้งเลยนะขอแค่มีเงินนะ แถมนี่จ่ายการ์ดได้ด้วยมีหลายภาษาด้วยนะภาษาอิตาลีฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษค่ะจ่ายการ์ดการ์ดการ์ดนะคะ หรือใครอยากจะจ่ายเหรียญก็ได้นะคะตรงนี้เนาะ ทันสมัยมาก เดี๋ยวเราจะไปส่ง นาได้ใบส่งตัวมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลเนาะ นามาเอาใบส่งตัวเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ แล้วเราก็กำลังจะเดินไปโรงพยาบาลนะคะ ดูสิบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยเนาะ โรงพยาบาลก็จะเหมือนอยู่บนเขานิดนึงอะค่ะ นาเดินมาค่ะ จากบ้านนามาหาหมอประมาณ 500 เมตรเนาะ มาหาแพทย์ที่เอาใบส่งตัวค่ะ คลินิกแพทย์คือ 500 เมตร แล้วก็จากคลินิกหมอมาที่นี่น่าจะประมาณเกือบ 2 กิโลได้อะค่ะ โลกว่า 2 กิโลเนาะ อันนี้คือโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวนาจะซูมให้ดูนี่ เราจะไปตรงนี้ดูสถาปัตยกรรมเขาสิ เขาจะวาดเป็นเหมือนรูปต้นไม้ แต่ทำไมเศร้าๆเนาะ ดูต้นไม้มันไม่มีใบไง มันเหงาๆยังไงพี่กลน่ะ เศร้าๆค่ะ เดี๋ยวเรามาไปกันเลย ถึงแล้วจ้า โรงพยาบาลเนาะ เดี๋ยวนาก็จะเดินไปข้ามทางม้าลายนี้ไป เห็นไหม น่ารักดีนะโรงพยาบาล <laughs> แต่ไม่ได้รักด้วยนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปข้างในเนาะ ตรงนู้น กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีเครื่องกันสั่นเนาะ แต่ถ้าใช้เครื่องกันสั่นจริงๆก็ยากนะ เพราะว่าเขาก็คงไม่อยากให้ถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้ามีแค่มือถือบางทีเราแอบหลอกถ่ายได้ไง โหน้ำตก <laughs> โอ้ยน้ำเขาใสๆอะด้านล่างอะ นี่สะพานเข้าอีกฝั่งนึงค่ะ ด้านบนจะเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะคะสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์เฮลิคอปเตอร์ไว้นะแต่ต้นเหมือนต้นไม้เศร้าๆยังไงพี่กลเนาะ มันไม่มีใบอ่ะ แล้วยิ่งเป็นโรงพยาบาลเนาะ มันก็จะยิ่งดูเหมือนเศร้าอ่ะเฮ้ยนี่ต้นอะไรนะ คือมะขามป้อมเถอะจ๊ะ คือต้นมะขามบ้านเฮาเถอะจ๊ะ เฮ้ยคืออีหลีเด้คุณเด้เนาะโอ้ยฝนตกห้ามมาแล้วจ้ะบรรยากาศตึกเนาะนาก็จะเดินเข้าไปด้านในค่ะ เดี๋ยวเรามาไปกันจ้าอันนี้มอนตาโนลูชิโนคือเมืองที่นาอยู่ค่ะ
ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ นี่ Ospedale Sant'Anna นะคะ อันนี้เป็นจุดที่นาจะต้องเข้าไป เนาะเพื่อที่จะไปขอใบส่งตัว ไป นัด ไปขอใบส่งตัวแล้วก็นัดว่าวันไหนจะไปทำ Pap test ค่ะ อันนี้ดอกลาเวนเดอร์นะคะ นี่ Lavanderia อันนี้ยังไม่บานค่ะ ลาเวนเดอร์ ยังไม่บาน ถ้าบานแล้วจะสวยมาก ต้นนี้อย่างคือต้นมะกรูดแท้ <laughs> เดาเดาเด้หุ้ยลาเวนเดอร์ถ้าบานดอกบานสีม่วงนี่สวยมากเลยนะเนี่ย นี่มันยังมีบานเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ นี่สวยสวย สวยสวย นาก็จะเข้าไปประตูนี้นะคะ เหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะโรงพยาบาล มีที่เขาขายของตรงนู้นด้วย เดี๋ยวจะพาเดินไปดูที่เขาขายของก่อนเขามีอะไรขายบ้าง เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าประตูนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นก่อน เพราะเดี๋ยวด้านในเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอไง น่าจะพาไปดูบางที่เขาก็ยัง ล้อมไว้ยังไม่ให้ทำอะไรตรงนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณอุปกรณ์ การแพทย์อะไรเงี้ยค่ะ นี่อันนี้น่าซื้อว่ะ น้ำแร่นี่ใช้ดีค่ะตัวนี้ เอาเวนเม่นี่ใช้ดีเอาเวนเม่นี่ อันนี้อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ มีอุปกรณ์ขายกาแฟด้วย ขายกาแฟค่ะ กาแฟอิตาลี น่าจะเข้าไปตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ ก็ต้องอ้อมไปอีกฝั่งนึงอยู่ดี ซิ
ตอนนี้นาก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะคะ อันนี้ที่นั่งก็ยังเป็นที่ว่างๆเนาะเขาห้ามส่งเสียงดังซะด้วยสิ ต้องอัดภาพเปล่าแล้วค่อยมาบรรยายเอาเนาะ อันนี้เป็นใบส่งตัวที่ทางคลินิกให้นามานะคะ ตอนนี้ดูสิ เก้าอี้ก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะ อันนี้ในโรงพยาบาลตรงนี้เป็นจุดคัดกรอง จุดคัดกรอง อันนี้เกี่ยวกับ ผู้ป่วยที่ไม่ต้องจ่ายเงิน โดยตรงหรือเปล่า คือที่มีใช้สิทธิ์อะค่ะ ที่ไม่ได้จ่ายเองอะ คือตรงนี้เป็นที่ใช้สิทธิ์ค่ะ เหมือนมาสอบสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้างๆนาก็จะไม่มีใครนั่งเลยนะ นาก็จะเข้ามุมแต่บางคนเขาก็ไม่นั่งอะค่ะ บางคนเขาก็ยืนรอเนาะ นาเข้าคิวรออยู่ค่ะ ตรงนั้นที่นาจะไปเนาะ หลายๆคน อันนี้เป็นใบส่งตัวค่ะ ใบส่งตัวที่ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเขาจะนัดว่าเมื่อไหร่ อันนี้นาก็กำลังจะออกไปข้างนอกแล้วค่ะ เมื่อกี้ มาจากข้างในแล้วไป มีนัดวันที่ 13 เดือนตุลาคมค่ะ ตรวจ Pap test ที่นี่ค่ะ แต่ต้องจ่ายเองเพราะว่า นา permesso หมดไงคะกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยน ใบ permesso di soggiorno คือใบ วีซ่า อาศัยค่ะ นาเปลี่ยนจาก Family Visa เป็น Work Permit ค่ะ มันก็ช้าหน่อยแล้วแถมยังมาเจอพิวิตด้วยช่วง นี้
ออกมาแล้วจ้า ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเนาะ มาเจอดอกไม้สวยๆเนาะ ดอกไม้สวยๆนะจ๊ะ พอได้เจริญหูเจริญตาหน่อย โอ้ยข้างในโคตรหดหู่เลยอะ หดหู่มากเลยนะ ข้างในในโรงพยาบาลนะ มันบรรยากาศเศร้าสร้อยเหงาหงอยยังไง พิกลพิกลนะคะ ตอนนี้นากำลังจะ ออก จากโรงพยาบาลที่มา กำหนดเนาะกำหนดแล้ววันที่ 13 เดือนหน้ามา Pap test ต่อที่นี่ค่ะ ที่โรงพยาบาลนี้ แต่ถ้าอยากจะได้ไวกว่านั้นก็ต้องไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ เรากลับบ้านกันดีกว่านะคะ ขอบคุณมากมายที่มาเที่ยว จะเรียกว่าเที่ยวไหม มาโรงพยาบาลกับนาเนาะ จากไปที่ดอกไม้สวยๆ สวยนะ เป็นช่อเลย อันนี้มีกลิ่นหอมด้วยนะ กลิ่นหอมด้วยค่ะ กลิ่นหอมด้วย มีแท็กซี่ด้วยนะ ถ้าใครไม่ได้เอารถมาก็เอาแท็กซี่ได้ แต่ว่าเราเดินเอาดีกว่าค่ะ ร่มเราก็มีถ้าฝนตกเนาะ นี่รถมาแล้ว นาจะไปรถคันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรถจะมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นาก็ออกมาแล้วนะคะ จาก ospedale เนาะ จากโรงพยาบาลเนี้ยค่ะ อันนี้มีคนเดินตามมาด้วยเนาะ เจอกันแล้ว กำลังจะกลับแล้วค่ะ นะคะ เหมือนมาเที่ยวนะโรงพยาบาลเนาะ <laughs> ไม่ได้มาเที่ยวนะคะ นี่ ospedale เห็นไหม มากลับกัน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ